ทำไมง่วงทั้งที่นอนครบ 8 ชั่วโมง นอนครบ 8 ชั่วโมง แต่ตื่นมาเหมือนไม่ได้นอน ถ้าคุณเป็นแบบนี้ ปัญหาไม่ใช่ชั่วโมงนอนครับ แต่คือคุณนอนผิดวิธี หมอไม่เคยบอกว่านอน 8 ชั่วโมงเท่ากับสดชื่น เพราะการนอนไม่ได้วัดที่จำนวนชั่วโมง แต่วัดที่คุณได้นอนลึกแค่ไหน บางคนนอน 6 ชั่วโมง ตื่นมาสดชื่น บางคนนอน 9 ชั่วโมงยังง่วง เพราะสมองสองคนนี้หลับไม่เหมือนกัน สาเหตุแรกที่คนง่วงทั้งวัน คือคุณไม่เคยเข้าสู่ Deep Sleep จริง ๆ Deep Sleep คือช่วงที่สมองซ่อมตัวเอง ฮอร์โมนฟื้นฟูร่างกายหลั่ง ระบบประสาทถูกรีเซ็ต แต่ถ้าคุณเล่นมือถือก่อนนอน ไถดูซีรีส์บนเตียง เปิดไฟจ้า นอนหลับๆตื่นๆ คุณจะเหมือนเสียบปลั๊กมือถือ แต่ไฟไม่เข้า สาเหตุที่ 2 ที่คนไม่รู้กันเลยคือ ฮอร์โมนคอร์ติซอลของคุณพัง คอร์ติซอลคือฮอร์โมนที่ควรสูงตอนเช้าทำให้คุณตื่น และต่ำตอนกลางคืนทำให้คุณหลับ แต่ถ้าคุณเครียดสะสม นอนดึกเป็นนิสัย ตื่นสาย กินกาแฟหลังบ่ายสอง คอร์ติซอลจะสับสน ผลคือกลางคืนไม่ง่วง กลางวันง่วงเป็นซาก สาเหตุที่ 3 ฟังแล้วหลายคนจะตกใจ คุณอาจหายใจไม่พอตอนนอน คนที่คัดจมูก กรน หายใจทางปาก นอนแอร์เย็นจัด สมองจะขาดออกซิเจนเป็นช่วงๆ คุณอาจหลับ 8 ชั่วโมง แต่สมองพักไม่ครบ สรุปนะครับ ง่วงทั้งที่นอนครบ 8 ชั่วโมง ไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ แต่เพราะหลับไม่ลึก ฮอร์โมนตื่นพัง สมองขาดอากาศตอนนอน คืนนี้อย่าโฟกัสแค่ว่านอนกี่ชั่วโมง แต่ถามตัวเองว่า ฉันนอนถูกหรือยัง
ถ้าคลิปนี้ทำให้คุณเข้าใจตัวเอง กดเซฟไว้ครับ แล้วคุณล่ะ ง่วงเพราะข้อไหนมากที่สุด?